สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Charisma สี่ห้าหก Channel เช่นเดิมนะคะและนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และเดือนนี้เรามีอีเวนต์ใหญ่นะคะ นั่นก็คือพระราหูกำลังจะย้ายนั่นเองค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็อยู่ไปอีกปีครึ่งเลยค่ะ พลังงานของพระราหูนะคะ มีทั้งด้านดีนะคะ แล้วก็ด้านไม่ดีเหมือนดาวดวงอื่นๆเลยค่ะ ด้านดีนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเงินโชคลาภนะคะเป็นอะไรที่ได้มาง่ายๆก้อนโตค่ะ มีความเฉลียวฉลาดแพรวๆนะคะ และมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจค่ะ หาเงินเก่งหมุนเงินเป็นนะคะ ส่วนพลังงานทางด้านลบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอบายมุขนะคะ อะไรที่มันเทาๆแบบนี้นะคะ ความลับความลึกลับนะคะ บางทีเนี่ยฉลาดแกมโกงเกินไปนะคะ ออกไปแนวโกงซะด้วยซ้ำ ใช้เงินมือเติบนะคะ สายเปย์ค่ะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แบบนี้นะคะจริงๆแล้วชามีคลิปนะคะ เกี่ยวกับพลังงานของดาวต่างๆนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูได้เลยค่ะ ชาทำมาแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ และสิ่งที่บอกทุกคนในทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าการอ่านพลังงานดาวประจำเดือนแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ เจาะจงที่คนใดคนหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าชาเนี่ยไม่ทราบพื้นดวงของคุณนะ อะไรที่ฟังแล้วดีนะคะเอาไปทำตามค่ะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ แต่อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ ชาก็แค่ทำนายตามพลังงานดาวที่ขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้ขอทุกท่านไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ
ลัคนาราศีตุลนะคะ ราหูหรือว่าหมายเลขแปดเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าบ้านบริวารจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หกหก นะคะ ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี หกแปด ค่ะ ก็คือประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ค่อนข้างยาว การย้ายของราหูในครั้งนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยทำงานเก่งขึ้น แก้ปัญหาได้ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณก็สามารถพลิกแพลงได้ แก้ไขได้ดี สามารถเอาตัวรอดได้นะคะเด่นเรื่องการทำงานเบื้องหลัง งานที่ไม่ได้ออกสื่อไม่เปิดเผยตัวนะคะ คอยแก้ปัญหาหรือว่าจัดการชีวิตให้คนอื่นแบบนี้นะคะ จัดระเบียบชีวิตให้ผู้อื่นนะ แม้ว่าผลงานของคุณจะดีมากก็ตามนะ แต่อาจจะไม่ได้รับการชื่นชมมากมายนะ เวลาทำอะไรก็ไม่ควรทำเพื่อเอาหน้าค่ะ สนใจแต่การสร้างเงินสร้างตัวก็พอเนาะ เวลาช่วยคนนะคะ ก็อย่าหวังผล ช่วงนี้คุณอะทำคุณคนไม่ขึ้น หากช่วยก็คือช่วยเลยค่ะ แต่ไม่ว่าจะอยากช่วยยังไงนะคะ ก็อย่าช่วยจนเบียดเบียนตัวเองก็แล้วกัน หนึ่งปีครึ่งนับจากนี้นะคะ จากวันที่ราหูย้ายอ่ะ ให้ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือว่าตำแหน่งต่ำกว่าเรา อาจจะเป็นลูกน้องลูกหลาน ใครก็ตามที่อายุน้อยนะคะ ประสบการณ์น้อยกว่าคุณน่ะ สามารถสร้างความเดือดร้อนขัดแย้งให้คุณได้ค่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพียงแต่คุณน่ะต้องรอบคอบในเรื่องนี้ให้มากขึ้นก็เท่านั้น ใครที่แพลนว่าอยากจะมีลูกนะคะ ให้รออีกปีครึ่งละกัน ช่วงนี้พลังงานของราหูจะทำให้คุณมีลูกยากนิดนึงค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเสี่ยงโชคน่ะ ไม่ค่อยมีโชคสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีลุ้นนะคะ เอาง่ายๆ คุณสามารถเล่นได้นะคะ ให้พอได้สนุกอะค่ะ หรือว่าได้ลุ้นนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าจะหวังรวยเนี่ยนะคะ ให้หวังรวยจาก น้ำพักน้ำแรงตัวเองจะแน่นอนที่สุดค่ะ ต่อไปเป็นดาวอังคารนะคะ หมายเลขสามค่ะ เป็นเจ้าบ้านการเงินแล้วก็ความรัก จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนนะคะ ตัวของคุณเอง ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมไปจนถึงวันที่ เวลาดาวอังคารเข้าบ้านตัวตนง่ายๆเลยค่ะ คือต้องขยันให้สอดคล้องกับพลังงานของดาวนะคะ ยิ่งขยันเงินยิ่งเข้าค่ะ ลุยไปเลยนะคะ ดาวอังคารเนี่ยจะส่งพลังงานให้คุณเต็มที่ เป็นคนบ้าพลังอยู่แล้วค่ะช่วงนี้ และเป็นช่วงที่คุณเนี่ยหาเงินได้เก่งมากๆเลยค่ะ จะได้เงินมาแบบง่ายๆ แต่ว่าต้องลงมือทำนะคะ คือต้องลงมือทำต้องหาเองอะค่ะ อาจจะไหว้วานใครไม่ค่อยได้ แล้วพอเงินเข้าง่ายนะคะ มันก็จะออกง่ายค่ะ ก็ระวังตรงนี้ด้วยละกัน มาพร้อมกับความอารมณ์ร้อนตามสไตล์ของดาวอังคารดาวนักรบอะนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ใจเย็นๆหน่อยละกัน และขับรถให้มีสติอย่าประมาทนะคะ อย่าขับรถเร็ว บอกเลยว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นคนหัวร้อนขับรถเร็ว แล้วก็ขับรถแบบว่าปาดไปปาดมาแบบนี้นะคะ เอาง่ายๆค่ะ ขับรถไม่สนกฎจราจรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เวลาขับรถ คนโสดค่ะ เสน่ห์แรงเชียว ไปไหนก็เป็นที่ถูกใจ แต่บางคนนะคะ ก็ไม่สนใจเรื่องความรักเลย อยากจะอยู่คนเดียวโสดๆ รักตัวเองไปแบบนี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็ไม่ผิดเช่นกัน ส่วนคนไม่โสดค่ะ ช่วงนี้สวีทดี เรียกว่าปาท่องโก๋เลยก็ยังได้นะ รักกันดีค่ะ เวลาแบบนี้ไปเที่ยวด้วยกันก็จะดีมากเลยนะคะ สานสัมพันธ์ค่ะ ให้มันแน่นแฟ้นรักกันยิ่งกว่าเดิม หวานให้คนโสดเขาอิจฉากันเลยค่ะ ลำดับต่อมาคือดาวพุธหมายเลขสี่ค่ะ เป็นเจ้าบ้านความเจริญแล้วก็ความเสียหายนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเลยค่ะ ชีวิตของคุณนะคะ จะก้าวหน้าหรือไม่เนี่ย มันมาจากการกระทำและน้ำพักน้ำแรงของคุณเองล้วนๆเลยค่ะ ฟังดูเหนื่อยนะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องปกติจริงไหมคะ ถ้าเราอยากรวยอยากก้าวหน้าเราก็ต้องสร้างเอง ต้องทำอะไรสักอย่าง มันมีโอกาสน้อยมากเลยนะคะ หรือแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ กับคนที่ไม่ทำอะไรแล้วชีวิตเจริญก้าวหน้าค่ะ หรือว่าคนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองนะคะ ในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ถ้าเขาเหล่านั้นไม่พัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ทำอะไรเลยค่ะ ทรัพย์สินเหล่านั้นมันก็จะหมดไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะ คนเราจะก้าวหน้าหรือไม่อะค่ะ มันอยู่ที่เราทำเลยนะคะ และช่วงนี้ค่ะจะมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ชื่นชมผลงานของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงสร้างผลงานเอาหน้าเลยค่ะ เรียกแบบนี้เลยเป็นช่วงทำคะแนนนะคะ ให้ผู้ใหญ่รักนะคะ ให้เจ้านายเอ็นดูแบบนี้ค่ะ บางคนมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะ อาจจะได้ไปเที่ยวนะคะ หรือไปดูงานอะไรเงี้ย หรือว่าย้ายไปอยู่เลยก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ดีมากๆเลย แต่ก็มีเรื่องให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าดาวพุธเป็นเจ้าบ้านความเสียหายด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรให้รอบคอบนิดนึงนะคะ มีเกณฑ์เสียหายจากสิ่งที่ตัวเองทำนี่แหละนะคะ จากการกระทำของคุณนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดก่อนทำนะคะ แล้วก็ไม่คิดร้ายกับใครมีเจตนาดีเสมอมาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ทุเลาเบาบางลงได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือดาวอาทิตย์นะคะ หมายเลขหนึ่งเป็นเจ้าบ้านโชคลาภค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนอีกแล้วนะคะ ก็คือมีดาวมาอยู่ที่ตำแหน่งตัวตนสามดวงเลยนะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้คุณโดดเด่นและมีความสามารถมากค่ะ ก็คือทำงานเก่งไปไหนก็ได้รับความสนใจนะคะ แถมยังราบรื่นในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ งานเงินความรักนะคะ เขาเรียกว่า lucky in game and lucky in love นะคะ แบบนี้เลย เหมือนได้อะไรมาง่ายๆเลยนะคะ คือแบบคนอื่นต้องพยายามอย่างหนัก แต่คุณเนี่ย ช่วงนี้ได้มาง่ายกว่าปกตินะคะ แต่ด้วยความเป็นพลังงานของดาวอาทิตย์นะคะ จะมีความทำตัวเป็นใจกลางจักรวาล แล้วก็เอาแต่ใจค่ะ เหมือนว่าเหมือนโลกหมุนรอบตัวฉันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าคุณระวังเรื่องนี้ได้จะดีมากค่ะ เพราะถ้าคุณรู้จักวางตัวให้ดี อยู่ให้เป็นนะคะ ผู้ใหญ่จะเอ็นดู และสิ่งเหล่านี้ค่ะจะนำพาโชคลาภมาให้คุณ พอนึกภาพออกใช่ไหมคะ สรุปเลยนะคะ ราหูจะอยู่ในบ้านอุปสรรคเป็นเวลาปีครึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นความเก่งของคุณนะคะ ถ้าโดดเด่นเกินไปจะทำให้เกิดอุปสรรคและก็ศัตรูได้ค่ะ หรือเรียกว่าการสกัดดาวรุ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ แนะนำว่าไม่ควรแสดงตัวหรือว่าทำตัวโดดเด่นเกินหน้าเกินตามากเกินไปค่ะ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะนะคะ หุ้นหวยอะไรเนี่ยเล่นได้ค่ะ เสี่ยงได้ แต่อย่าจริงจังและเล่นเยอะค่ะ เอาพอแบบลุ้นๆขำๆนะคะ ให้มาโฟกัสเรื่องการสร้างชีวิตของตัวเองให้มั่นคงด้วยน้ำพักน้ำแรงจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คุณทำงานเก่งหาเงินเก่งบ้าพลังแล้วก็ขยันเป็นพิเศษเลย ขอแค่อย่าใจร้อนมีสตินอบน้อมถ่อมตนให้ผู้ใหญ่เอ็นดูก็จะราบรื่นดีค่ะ และอีกอย่างห้ามขับรถประมาทห้ามขับรถเร็วนะคะ
และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคมนะคะ พลังงานของพระราหูเนี่ยนะคะ จะอยู่กับเราไปปีครึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ จะเป็นทั้งด้านดีหรือว่าด้านร้ายเนี่ยนะคะ นอกจากพื้นดวงแล้วก็พลังงานดาวค่ะ อยู่ที่การกระทำของตัวคุณด้วยนะคะ ชาบอกเลยนะคะว่าคนเราค่ะ ถ้าศีลครบนะคะ แล้วมีความกตัญญูรู้คุณค่ะพลังงานร้ายๆหรือว่าลบๆนะคะ จะทุเลาเบาบางลงได้ค่ะ และใครนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยนะคะ พลังงานดาวเนี่ยไม่ใช่เลย เป็นไปได้ค่ะว่าลัคนาของคุณเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ ลัคนากับราศีต่างกันนะคะ ราศีก็คือวันเดือนปีเกิดค่ะ แต่ว่าลัคนาเนี่ยคือเวลาเกิดของคุณ ถ้าคุณฟังแล้วเนี่ยยังไม่ตรงนะคะ คุณสามารถไปหาลัคนาของตัวเองได้ค่ะ และชาก็มีโปรแกรมตรวจลัคนาฟรีมาให้คุณค่ะ คุณสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆได้ดังนี้เลยค่ะ แอดซินแส อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดนะคะ แอด Z I N Z A E แบบนี้นะคะ สอง ใส่รายละเอียดของคุณลงไปค่ะ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่จะทำให้คำทำนายเนี่ยแม่นยำเข้าไปอีกก็คือเวลาเกิดของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทราบเวลาเกิดนะคะ ใส่เข้าไปด้วยค่ะ สาม ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรี สามสิบ วัน ใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยค่ะ นั่นก็คือ N A N A T นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลืมใส่โค้ดเชิญนะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรีเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ กดผูกดวงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถตรวจดวงชะตาของตนเองในเรื่องต่างๆได้แล้วค่ะ แถมเมื่อเวลามีดาวย้ายตำแหน่งนะคะ โปรแกรมเนี่ยก็จะแจ้งเตือนและมีคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเลยค่ะ เหมือนมีซินแสมาอยู่ข้างๆกายตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าโปรแกรมเนี้ยมีประโยชน์กับคุณแล้วคุณใช้งานแล้วคุณรู้สึกว่าชอบเนี่ยนะคะ คุณสามารถเติมเงินเพื่อใช้งานต่อได้นะคะ เมื่อครบ สามสิบ วันแล้ว จะมีแพ็กเกจและโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ต่อก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณสามารถลบโปรแกรมนี้ทิ้งได้เลยค่ะ หรือจะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ จะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มใดๆ และไม่มีการขอข้อมูลที่เกี่ยวกับการเงินของคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้สามารถสบายใจได้เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปใช้งานดูค่ะ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยไม่แพ้หมอดูแม่นๆเลยนะคะ พูดไปจะหาว่าชาโม้ ลองไปพิสูจน์กันเองก็แล้วกันค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกชาด้วยนะคะ และชาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังของชานะคะ สุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทอง มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามา และอย่าลืมคิดดีทำดีเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ